10ก็เหลือแล้ว เพราะแขนมันเล็ก อย่างเงี้ยได้ เนี่ยอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยไม่คุ้มแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยเลี้ยงแค่2ตัดลูกนี้ออกแล้วก็หาโฟมมาค้ำ ต้องค้ำไม่ค้ำหนอนเข้านะ เนี่ยนิดเดียว คืออันเนี้ยมันโดนบีบ แขนไม่ออก เงาะใหญ่เงาะใหญ่เงาะใหญ่
ระยะ
อันนี้พอเข้าใจเนาะ
จากนี้ไปหาของเราจากกิโล
อธิบายมีใครสงสัยอะไรไหม
ครับ สงสัยอยากให้ถามนะครับเจ้าของทุเรียนนะครับผมอยากให้ถาม
พอดีวันนี้ดร.ประสิทธิ์เนี่ยเชิญผมมาให้มาแก้ปัญหาให้กับชาวสวนทุเรียนแถวนี้นะฮะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยจากสภาพที่เห็นอันนี้คือดอกอีกประมาณไม่เกิน7วันดอกชุดนี้จะบาน เนื่องจากปีนี้เนี่ยอากาศมันบีบ ที่นี่น่าจะหนาวนะฮะพอมียอดแตก ทุเรียนเมื่อยอดแตกนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยดูจะสังเกตดูว่า ยอดของออกมาที่ออกมาเนี่ยใบคลี่อาการลักษณะแบบนี้ นะอันนี้คืออาการที่แตกยอดแล้วพ่นยาไม่ทันเพลี้ยจักจั่นฝอยดูดน้ำเลี้ยงยอดออกมาก็จะมีอาการหด นะฮะแล้วมันไม่สามารถส่งธาตุอาหารไปได้เนื่องจากชุดเนี้ยอากาศบีบมีดอกหลายชุดนะครับดูลูกทุเรียนอย่างเงี้ยถ้าเลี้ยงแบบเนี้ยเลี้ยงไม่คุ้ม นะฮะเนี่ยลูกทรงเบี้ยวถ้าปล่อยลูกไปต้นขนาดนี้เลี้ยงลูกมันจะกลายเป็นจัมโบ้และทรงไม่ได้ไม่มีราคาดอกชุดนี้มีก็มีแค่ 2-3 กิ่งไม่พอเลี้ยง นะฮะดอกมันมีหลายชุดเกินไปเวลาหลายชุดเนี่ยทำให้การทำผลผลิตเนี่ยยากนะครับถ้าวิธีจะแก้จริงๆแล้วเนี่ยทำดอกชุดใหม่เลย นะครับทำดอกชุดใหม่ ให้ดอกชุดเนี่ยไข่ปลาพวกเนี้ยเราสะสมอาหารแล้วก็เป็นชุดนี้พอชุดน้องออกมาถ้ามันจะมี2อย่างถ้าเราดูแลดีชุดน้องนี่เต็มต้นมันจะถีบชุดพี่ออกไปแล้วก็เลี้ยงชุดนี้ชุดเดียวอย่างเงี้ยจะพอได้เพราะตอนนี้ถ้ามองที่สาเหตุเนี่ยเลี้ยงไม่คุ้ม นะฮะจากต้นต่างๆเนี่ยที่นี่คือเลี้ยงไม่คุ้มแล้วการทำใบนะฮะการทำใบเนี่ย ใบชุดแค่นี้จริงๆแล้วสำหรับทุเรียนเนี่ยไม่พอเลี้ยง นะฮะไม่พอเลี้ยงต้น จริงๆจะต้องดูแลในเรื่องของใบนะครับถ้าชุดอย่างเงี้ยเราต้องเร่งการคลี่ยอด นะเร่งการคลี่ยอดแล้วก็สะสมอาหารท้องกิ่งต่อเลยดอกมานะฮะก็จริงๆในทุเรียนในแต่ละพื้นที่เนี่ยนะอย่างทางเหนือเนี่ยปีนี้เนี่ยผมไปทางเชียงรายมาก็อากาศหนาว2เดือนติดดอกบานตอนหนาวลูกก็ไม่พัฒนา พอ เริ่มร้อนฝนมาก็ร่วงใหม่ก็ผมก็เพิ่งไปทำดอกชุดใหม่ให้ทางเหนือนะที่นี่ก็น่าจะเป็นลักษณะเดียวกัน นะฮะเป็นลักษณะเดียวกันถ้าจะเข้ามาก็คงจะต้องมาแก้
ถ้าเป็นลักษณะนี้
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
เลี้ยงดอกชุดเนี้ยไม่คุ้ม
ครับ
นะครับของมีแค่เนี้ย
ครับ
ถ้าตอนนี้เนี่ยถ้าสังเกตดูไข่ปลามันยังมี
ครับ
ตอนนี้ก็คือสะสมอาหารต่อเลยการสะสมอาหารก็ฉีดด้วย0 10 2 56บวกแคลเซียมโบรอนบวกอะโทมิก
ครับ
อะมิโนฉีดท้องกิ่ง2ครั้ง
ครับ ครับ
ลาดพื้น
ครับ
นะครับไม่เกิน7วันไข่ปลาพวกนี้จะพัฒนาขึ้นมาเป็นดอกทำทุกกิ่ง
สุดยอดเลยครับ
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
เลี้ยงชุดนี้ถึงจะคุ้ม
เชิญ
ครับผม
ครับก็เลย อันนี้อาจารย์เล็ก
สวัสดีครับ
เนี่ยพ่อ อาจารย์เล็กนี่เล่าเฮ็ดทุ
กิ่งเดียวก็ไม่พอ ถ้าเลี้ยงแค่นี้ไม่พอหมายความว่าปีนี้ทั้งปีพี่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลบำรุงต้นถูกไหม วิธีแก้ พี่เห็นดอกชุดนี้ไหม นี่คือไข่ปลา
อืม
แต่มันพัฒนาไม่ได้เนื่องจากอาหารไม่พอ นะครับเดี๋ยวเวลาผมจะแก้ให้เนี่ย นะผมจะให้เดี๋ยวพี่ต้องไปซื้อเดี๋ยวผมเขียนโปรแกรมให้พี่ฉีดท้องกิ่ง จากนี่มาถึงแค่นี้ กับลำต้นทุกท้องกิ่ง แล้วดอกพวกนี้มันจะพัฒนา ภายในไม่เกิน2อาทิตย์ไข่ปลาพวกนี้จะเป็นเหยียดตีนหนู ดอกเต็มต้นพวกนี้หล่นไปเอง ถ้าอย่างเงี้ยมีทุกต้นถ้าเป็นรุ่นเดียวกันอย่างนี้พี่ว่าเลี้ยงคุ้มไหม คุ้มไหม มันมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณต้นหนึ่งประมาณ100 บาทแล้วออกดอกเต็มต้นเอาไหม การันตีเลยถ้าดอกไม่มาเอาตังคืนเลยเอาไหม ประมาณเนี้ยทุกต้นเนี่ยพี่มาดูต้นอื่นสารแล้วล้างสารไม่เป็นใบเป็นแบบ แล้วถามว่าเป็นแบบนี้แล้วดอกมันจะกินอาหารยังไงอันนี้สารเนี่ยมันก็มีฤทธิ์ของมันเนี่ยแต่ถ้าเราล้างไม่เป็นเนี่ยใบก็ออกมาแบบนี้
เข้าไปมีคือฟันเข้าไป
อันนั้นก็มีไหม
ค่ะ
ชุดไข่ปลามาไหม
ค่ะ
ถ้าเป็นผมแก้อย่างเงี้ยเลี้ยงยังไงก็ไม่คุ้ม ผมจะให้สะสมอาหารฉีดเฉพาะท้องกิ่ง มาถึงนี่แค่นี้ทุกๆกิ่งฉีดนี่กับลำต้น
อ๋อ
ฉีดไม่เกิน2ครั้ง อธิบายให้ฟังว่าการเลี้ยงอย่างเงี้ย เจ้าของเห็นลูกไหม
ค่ะ
ส่งได้ไหม
บ่ได้ค่ะ
แล้วเลี้ยงแบบเนี้ย
แต่เฮาหูแต่ใจเฮาให้มัน
การวางพื้นเนี่ย
ปัญหามันก็เกิดตรง
ปลายเนี่ยมันไม่ได้ ให้ยิงต้น แล้วก็ไอ้หัวเนี่ยย้ายมาตรงนี้ สองฝั่ง
สปริงเกอร์
เวลาช่วงกักน้ำช่วงกักน้ำไม่ใช่กักให้
อยู่พุ่น เจ้าของสวนทุเรียนบ่นี่ แม่นเบิดบ่
มึงหันมันเป็นหยอดหยอดมันมาคือกัน
แล้วใช่ไหมอาจารย์ครับผม
เอาไม่ออกแล้ว เพราะว่าอย่างพวกเนี้ยปัญหาคืออะไรรู้ไหม
ครับ
ตอนที่ ถามเจ้าของเองเวลาที่ดอกบานแล้วเป็นหางยอหมวก
ต้นยอมากยอ ลูกยออาจารย์ลูกยอสุก
แล้วทำยังไง
บีบให้มันสุกค่ะพอมันสุกแล้วบีบมันกินมันสุกมากอะเขาสิเกลียดกินเขากับ
ต้นอย่างเงี้ยต้องฉีด เวลาฉีดเนี่ย ให้ฉีดอันเนี้ย2 ครั้ง นะ2 ครั้งห่างกัน5 วันเดี๋ยวจะเขียนโปรแกรมไว้ให้ หลังจากนั้นเดี๋ยวจะดึงดอกเนี่ยอันนี้เป็นเหยียดตีนหนูมา แล้วก็จะมาล้นเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาแต่ง โดยปกติถ้ามีขั้วอย่างเงี้ยถ้าฉีดไป ดอกมันจะมาตรงขั้ว
อืม
ดอกมันมาตรงขั้ว เนี่ยจริงๆมันอยาก เดี๋ยวผมให้ดูนะ ทุกวันนี้เนี่ย
เออระเบิดปิงปอง โอเคเลยครับ
ลอง
ครับสวัสดีครับผมดร.ประสิทธิ์วงศ์ศรีเทพครับเมื่อนี้ได้มาเบิ่งแปลงปลูก ทุเรียนของคุณวรัญญานะครับอยู่ดงแม่เพจนะครับซึ่งแปลงนี้นะครับได้ใส่น้ำบ่ออยู่ข้างล่างปรากฏว่าน้ำบ่เพียงพอนะครับน้ำบ่เพียงพอต่อเกษตรผมเลยเฮ็ดโครงการจริงๆแล้วผมเฮ็ดโครงการขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อการเกษตรให้พี่น้องทั่วภาคอีสานอยู่แล้วนะครับซึ่งผมมาเห็นนะครับในการปลูกทุเรียนของพี่น้องอยู่ดงแม่เพจเป็นกลุ่มวิสาหกิจประมาณ10 กว่าคนนะครับซึ่งโครงการของเราเนี่ยมันตอบโจทย์กับพี่น้องในเรื่องขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อการเกษตรนะครับซึ่งเฮาได้เฮ็ดโครงการนี้มาโดนนะครับเฮามาเห็นแล้วจะเฮ็ดโครงการขุดเจาะบ่อบาดาลให้กับพี่น้องปลูกทุเรียนในดงแม่เพจประมาณ10 กว่าไร่นะครับ ในโครงการนี้เนี่ยนะครับต้องขอผ่านเกษตรอำเภอ ขอผ่านเทศบาลขอผ่าน อบต.นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเราขึ้นไปส่วนกลางก็คือกรมส่งเสริมนะครับการปกครองส่วนท้องถิ่นหรืองบกลางสทนช.ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเพิ่นดูแลอยู่นะครับผมก็จะเฮ็ดโครงการรวบรวมเกษตรกรพี่น้องเฮานี่แหละครับขอโครงการนี้ลงมาเพื่อส่งเสริมให้พี่น้องมีน้ำใช้มีงามปลูก พืชการเกษตรซึ่งดงแม่เพนี่ปลูกทุเรียนเป็นหลักนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ครับมอบเลยครับผมมอบเลยครับรับเลยครับผมรับเลยครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย
ครับผมนะครับโอ้ครับเดี๋ยว 40 60
เอา เขาจะบอกวิธี
สวัสดีค่ะ ชื่อวรัญญา กมุลทราเนาะค่ะชื่อเล่นชื่อแม่กันค่ะ เป็นเจ้าของสวนทุเรียนอยู่นี่นะคะ
อยู่ไสครับ
อยู่ บ้านลาดดำเนินหมู่ 12 ตำบลคำนาดีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เป็นไงครับมื้อนี้เพิ่นมาส่งเสริมของเฮามื้อนี้ครับดีใจบ่ครับผม
ดีใจค่ะ
คิดว่าจะได้ผลบ่ครับ
ต้องได้ผลค่ะ ถ้าเพิ่นมาส่งเสริมมั่นใจค่ะ
ครับ
มาส่งเสริมเกษตรกรชาวอำเภอชัยได้ยินข่าวว่า
อืม
อำเภอโพชัยอำเภอโพนทอง ซึ่งเป็นเขตเลือกตั้งของท่านสสฉลาดคำช่วงเนี่ย ปลูกทุเรียน แล้วก็ได้เดินทางมากับท่านดรประสิทธิ์วงศ์ศรีเทพนะครับ
อืม
มาเจอสวนนี้โดยบังเอิญ
อืม
ถือว่าเป็นบุญจัดสรร
อืม
แล้วก็ท่านดรประสิทธิ์ท่านรู้จักกับ อาจารย์เล็กซึ่งทำงานอยู่กับ ท่านในหลวงมา 20 กว่าปี ก็เลยได้ ขอคำแนะนำเรียนเชิญท่านอาจารย์เล็ก มาดูสวนจริง
อืม
ๆ แล้วก็ให้มาส่งเสริมเกษตรกรว่า
อืม
ให้มันได้อย่างเราได้ผลตอนนี้ 40% อยากให้ได้ผลถึง 80 90 100% ให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ ไม่ใช่ว่าขายควายมาเลี้ยงทุเรียน ต่อไป ทำทุเรียนให้ได้ซื้อวัวทุกควายนะครับ
ความคาดหวังครับผม
ความคาดหวังเนาะค่ะก็อยาก
อืม
ให้ได้ เต็มร้อย
อืมครับผม
อยาก ให้ได้ หม้องนี้เป็นตัวอย่างเป็นศูนย์เรียนรู้เนาะค่ะ
ครับผมอืม
เป็นศูนย์เรียนรู้ของกลุ่มอยู่นี่เราเป็นกลุ่มวิสาหกิจ
อืม
กลุ่มวิสาหกิจไม้ผล ทุเรียนและไม้ผลดงไม้เพจนะคะ
ครับผม
อยากให้เอาส่งเสริมแน่ๆอยากให้เพิ่นส่งเสริมแน่
ก็อยากให้เขามาส่งเสริมในเรื่องของน้ำนะคะเรื่องของความรู้นะคะเรื่องโดยเฉพาะความรู้นี่เรายังขาดอยู่ค่ะขาดหลายอันนี้เราก็งมๆเซาๆไปเนาะก็
อืม อืม
บ่ได้เก่งเนาะค่ะ
อืม
อันนี้ ก็มาเรียนรู้เอาแต่ว่าก็บ่มีคนเข้ามาแนะนำ
ครับผม
ลองผิดลองถูก
อืม
ค่ะยังลองผิดลองถูกอยู่ค่ะ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โอ้ยผู้ใดว่าหยังก็ซื้อผู้ใด
ทำมัน
เป็นเด้หน่วยมัน
ดรไปสิไปอยู่ไสนอ
ท่องเที่ยวได้ นะครับภูมิอากาศพื้นที่มันผมดูแล้วว่ามันได้ นะครับมันได้แล้วเราจะพัฒนายังไงนะครับ เราจะพัฒนายังไงทุเรียนของเรามันมีอยู่แล้ว ซึ่งอาจารย์เล็กบอกว่าพื้นที่ของเราเนี่ย เอามาอากาศมันให้แล้วก็ดินมันเป็นโศก นะครับซึ่งจะทำให้ทุเรียนเนี่ยรสชาติดี กลิ่นไม่แรง นะครับตรงนี้เนี่ยเราอยากส่งเสริมเกษตรกรที่ปลูกทุเรียน นะครับที่ปลูกทุเรียนเลยเป็นหลัก นะครับอยากให้ของเราเนี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็เราก็จะทำแหล่ง ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากจะทำให้กับร้อยเอ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเชิญอาจารย์เล็กกว่าที่จะเชิญท่านได้เนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าไม่มีเวลา นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
เพิ่นก็บ่มีเวลาดอกเบิ่งแต่ไร่เพิ่นก็พอแรงแล้วเนาะ
นะครับเป็นโอกาส เป็นโอกาสที่ดีจริงๆนะฮะท่านมาให้ความรู้ นะครับถ้าใครทำแล้วนะครับต้นทุนต้องลดแน่นอน 100% ในการปลูกพืชทุกชนิด บ่แม่นว่าเพิ่ม ทุนนี้ลดต้นทุนที่เฮาใส่อยู่แล้ว นะครับ
บ่ได้ขายงัวเตี้ยบ่เนี่ย
ลดต้นทุนเพิ่มรายได้บ่ต้องไปขายงัวมาปลูก นะครับ
ว่อยขายเจ๊เบิดขาย
มีแต่ขายทุเรียนไปซื้องัวบ่เนี่ย
พอ
นะครับเป็นอย่างนั้นครับ
ง้อเบิดแล้วเตี้ย เออระเบิดปิงปอง โอเคเลยครับ
ว่าฝังมันกับมัน
ลอง